ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้ก็ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเนาะก็ นกต่อ อีกหนึ่งตัวครับผม เจ้า Ranger ครับผมก็ เอามาทำหน้าที่แทนเจ้าบองหลานะครับเนาะซึ่ง เจ้าบองหลาก็ได้จากโลกนี้ไปแล้วครับผมซึ่ง ขอผิดพลาดก็ ผิดพลาดเองครับผม เกิดจากผมที่ผิดพลาดเอง ก็เลยทำให้เจ้าบองหลานะครับเนาะ จากโลกนี้ไปแล้วครับผม ก็ เอา Ranger แล้วครับผมเมื่อเนี่ยออกมาลองเบิ่งบ่รู้ว่าเขาสิขันบ่เพราะว่า เจ้าบองหลาของเฮาก็เป็นนกต่อที่กำลังเล่นดีนะครับเนาะก็ตามที่คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนที่ติดตามกันมาครับผมก็เป็นนกสไตล์ลีลามีโยนคูมีโผนคูแล้วก็เป็นนก ค่อนข้างที่สิหมานนะครับเนาะแกนเสียงกะพอดี ซึ่งเจ้า Ranger ตัวนี้ก็ เสียงอาจจะบ่คมชัดเหมือนเจ้าบองหลาปานใดนะครับเนาะแต่ว่าก็ ลีลาก็พอใช้ได้อยู่ครับตอนที่ว่า เป็นนกต่ออยู่ หลังจากที่ผมพักผสมมามันก็เป็นปีแล้วนะครับเนาะได้ลูกมาหลายตัว ก็บ่รู้ว่ามันจะขันบ่บุครับมื้อนี้ก็เลย นี่ครับเอาออกมาสวนก็คือสวนอยู่นาเจ้าของนี่ครับนี่ เป็นสวน ก็มีนกนอนกอไผ่นะครับคู่หนึ่งเป็นนกเขาใหญ่น่าจะเป็น นกที่ปล่อยมาหรือเปล่าผมก็บ่แน่ใจแต่ว่าเนี่ยครับคำมันสิ มาขันอยู่ในกอไผ่ซึ่งนกนอนนี่ครับ ผมก็เลยสิเอามาลองทดสอบเบิ่งว่ามันสิ ขันบ่ นะครับ ผมก็สิตั้งกล้องลองเบิ่งนะครับผมจะเบิ่งจักหน่อย บ่รู้ว่าเขาจะมาทำหน้าที่แทนเจ้าบองหลาได้ดีส่ำใด ผมกะนี่นะครับผม เอาไว้กับสวนก็ทดสอบเบิ่งครับนกป่ากะ เมื่อกี้เหมือนจะได้ยินเสียงขันอยู่ครับผม นี่ น่าจะอยู่ต้นสะแบงนี่นะครับเมื่อกี้ ได้ยินเสียงขันอยู่นิดหน่อยครับเมื่อกี้ นี่ครับต้นสะแบงอยู่นาอยู่กลางทง อยู่ไฮ่นาครับผม แต่คือว่านกตัวนี้น่าจะนอนนี่แหละครับ ซึ่งบรรยากาศกับว่าเป็นตาหาวตาขันหรอกครับนกต่อก็เลยนี่ ฟ้ากับห้องเนี่ยฝนก็ตกเซาไปแล้วเมื่อกี้ครับฝนเพิ่งเซา แต่ผมคิดว่ามันเหมือนสิกลับมาตกอีกหรือเปล่าวะ นี่ครับ ก็เป็น เหตุการณ์ที่ น่าเสียใจเนาะครับเนาะก็เสียดายครับผมเสียดายเพราะว่านกต่อก็ เป็นตัวหลักตัวเบอร์หนึ่งของค่ายที่กำลังเล่นดี ก็ยังมาครับทุกคนก็ ย่อมมีการสูญเสียนะครับเนาะ บ่จากกันมื้อนี้มื้อหน้าก็จากกันคือเก่าแต่บ่รู้ว่าสิจากกันแบบใด ครับผม เดี๋ยวทดสอบเบิ่งครับผม ล้มๆแน่จักหน่อยครับเนี่ย ก็สิลองเบิ่งครับมันสิ ขันบ่ขอแค่ขันมีปากเสียงนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคแล้วครับเดี๋ยวผมสิตั้งกล้องเบิ่งจักหน่อย ครับผมเดี๋ยวก็ ตั้งเบิ่งนะครับนะ <laughs> ตั้งเบิ่งจักหน่อย สิมีปากเสียงบ่ เจ้า Ranger ใกล้ทางอยู่ครับผม เดี๋ยวเพิ่นไล่งัวกลับก่อน ครับผมก็ โอเคครับผมถือว่าขันอยู่ ถือว่าขันอยู่ครับผมนกบ่ได้ลงดินมา เป็นปีเนาะครับเนาะแล้วก็อยู่กับนกแม่ ผสมโดนพร้อมบาดนี้ก็ ออกมาก็ถือว่า ยังบ่ทันเต็มร้อยแหละครับผมสภาพเนี่ยนกแบบนี้ยังบ่ทันคือเก่าอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่า นกมันห่างต่อโดนเขาต้อง เอามาเล่นอีกโดนเติบแล้วครับ มันจังสิคือเก่าผมว่า นี่ครับมีนกป่าตัวหนึ่งขันอยู่ฝั่งนั่น ก็สิเป็นนกคู่นี่แหละครับนกนอนนี่แหละ ขันอยู่ครับผม ว่ามันได้ยินเสียงนกป่าสิบ่ขันกะขันใส่แน่อยู่ ครับเป็น สไตล์โยนคูยางคูเหรอครับ ก็ ถือว่าทดสอบมื้อนี้ก็ถือว่า ขันเนาะครับเนาะอ่ะ มันนกมันห่างโดน <laughs> ร้านกับประมาณนี้นะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ นี่นกป่าตัวหนึ่งขันอยู่หัน นี่ครับเสียงเหียกเสียงเหียกด้วยนะ นกมันทายขนนะครับเนาะก็ บ่ทันเต็มร้อยปานใดครับก็ นกพึ่งสีทายเต็ม ก็ เอามาเล่นแทนบองหลาล่ะครับผมเพราะว่า เจ้าบองหลากับว่าได้อยู่แล้วบานี้ก็ ตัวนี้ก็สิเล่นได้ดีส่ำใดนะครับเนาะก็สิเล่นไปเรื่อยๆแล้วครับผม พอได้ ทดแทนกันไปนะครับเนาะก็ พอตัวใหม่หรือว่าจังใดที่ นั่นเฮาก็จังนำเข้าค่ายเฮามาเล่นมา ต่อคือเก่าแหละครับผมก็ มื้อนี้ก็เอามาทดสอบกับประมาณนี้แหละครับผมก็ ถือว่าโอเคครับใช้ได้อยู่ ขันอยู่ ขันให้จักน้อยก็ดีแล้วล่ะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับกับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับสิได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ